กราบสวัสดีครับผมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อรวยสอนเล่นนะครับทุกคนคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะผมบอกเลยนะคลิปนี้ห้ามพลาดนะ เมื่อวานนะผมไปเลื่อน ในเว็บนี้มานะครับ เนี่ยของค่าย Arc Me Slot นะครับเชื่อปะ ผมไปเจอเกมนึงทุกคนให้ทายเกมอะไร นี่ครับ เกมตบหน้านะครับ เกมตบหน้าเดิมพันทุกคนนะครับงงเลยนะผมไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวจัดเลยนะครับก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ไอ้เกมตบหน้าแล้วมันได้ตังค์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมีใครเคยเล่นบ้างครับคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับคอมเมนต์ให้หน่อย นี่ครับตบจริงแค่ยิงเยาแน่นะมีคำคมเล็กน้อย ตบจริงแค่ยิงเยา เลียวสแลป ขอดูหน้าตาหน่อยนะครับ อันนี้กระดาษอันนี้ค้อนอันนี้กรรไกรนะครับ อันนี้จำนวนเงินเรานะครับ อันนี้คือเพิ่มเบ็ดนะครับ ผมจะเพิ่มเบ็ดสัก เอาตบละดี ตบละร้อยแล้วกันนะตบละร้อยแล้วกันนะครับตบละร้อยมา กรรไกรก่อนเลยคนตาแรก ไป เฮ้ยโอ้โหชนะทุกคน นี่โอ้โหปาบเขาให้ครับ ปาบเขาให้ปาบเขาให้ ปาบเขาให้ครับเอ้ยคูณ3ด้วยทุกคนคูณ3ด้วยทุกคน คูณ3ด้วยทุกคน ขอย้ำไปที่กรรไกรเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยเสมอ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 มีอะไรไหม อ๋อเสมอก็ไม่เสียอะไรนะครับอ๋อชนะ1ทีคูณอย่าขึ้น1ทีนะผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วชนะ1ทีคูณขึ้น1ทีนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะกระดาษแล้วกันตานี้ โอ้ยเสมอแยะอะไรวะ อ่ะขอย้ำกระดาษครับย้ำกระดาษย้ำกระดาษ โอ้โหเรียบร้อยทุกคน เบียร์เข้าให้โอ้โหหน้าจอแตกเลยนะครับ หน้าจอแตกเลยนะครับ ขอย้ำกระดาษใหม่นะครับ เสมอแยะ นี่เป็นตอนเด็กนะครับเขามีสูตรดูนะครับดูเขาเรียกว่าอะไร ดูจังหวะการกลางนิ้วนะครับ โอ้ ผมไม่ยอมนะครับผมไปกระดาษเหมือนเดิมนะครับนี่เรา ขอเพีย นี่ ขอสักหนึ่งเพียนะครับขอสักหนึ่งเพียนะครับ ลาวทู ผมยังเชื่อใจในกระดาษอยู่ทุกคนนะเพื่อนๆว่าอะไรตอนนี้ แต่ผมยังเชื่อใจในกระดาษอยู่นะครับ โอ้ย เล่นกูวิ่งเลยเล่นกูวิ่งเลยนะครับนะ รถบ่อมาเลยนะครับ กูไม่ยอมแล้วกูขึ้นไป200แล้ว คอนบ้างนะครับทุกคน โอ้ เล่นกูจี๊ดเลยเล่นกูจี๊ดเลย นี่ไงเรากูขอบ้างนะกูขอบ้าง มดกัดนะฮะ ผึ้งต่อย ลังแตนชัดๆโอ้โหลังแตนชัดๆนี่ไงเราลังแตนชัดๆผมขอเพิ่มหน่อยเป็น500เลยผมหัวร้อนนะ นี่เราต้องงั้นอยู่วะมันต้องอย่างงั้นอยู่วะ หน้ามันเหมือนวิตาบินเหมือนกันนะทุกคนครับ โอ้ย1,500นี่ไง ถ้ารอบนี้ชนะได้1,500ทุกคนครับรอบนี้ชนะผมได้1,500โอ้โห อะไรวะ อยากชนะสองรอบติดบ้างนะครับ อยากชนะ2รอบติดนะครับอยากได้คูณโอ้ เสียงวิ่งเสียงวิ่งมาเสียงวิ่งมา ลดก่อนลดเบรกก่อนลดเบรกก่อน เอาขอย้ำค้อนหน่อยเฮ้ยเสมอ ไหนลองแรนดอมดิ ลองแรนดอมดูบ้างนะครับ ได้ค้อนมานี่อ่ะ มึงพวกกันกูรู้ มึงพวกกันมึงลุมกูมึงลุมกูไอ้ห่ามึงลุมกูมึงลุมกูมึงลุมกู มึงลุมกูมึงลุมกูเมื่อกี้ เสมอ ไอ้มันแข็งยังวะเอ้าผมขอต่อนั่น โอ้ย ผมไม่ยอมนะครับ ผมไม่ยอม เอา เล่นกันไปข้างหนึ่งครับเอากันไปข้างหนึ่งนะครับทุกคนเอากันไปข้างหนึ่งนะครับ เอ้ย เหยียดเป็ด เริ่มอุทานแล้วนะครับเริ่มอุทานแล้วนะครับขอย้ำกัน ดอกนี้รังแตนชัดๆ โอ้ยมึงไข่วะเนี่ยเฮ้ยมึงโอ้โหมืดดอกนี้วิ่งครับ เมืองนี้เล่นกูวิ่งเลยเล่นกูวิ่งเลยกูขอย้ำ500หน่อย โอเค เล่นกูวิ่งเลยเมื่อกี้นี่เล่นกูวิ่งเลย รอบนี้1,500ต้องเอาให้ได้ทุกคนต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้ทุกคน โอ้เสมอเริ่มใหม่เลยนี่หว่าอ๋อไม่เริ่มใหม่ครับเสมอยังอยู่นะครับเสมอยังอยู่ทุกคนเสมอไม่ได้เริ่มใหม่นะครับ1,500ผมต้องได้นะครับผมต้อง เล่นกูขึ้นเลย เล่นผมขึ้นเลย เพี้ยนี่ไงนี่แน่ ไอ้นี่คุณแผ่นดิน เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไรสวยครับดอกนี้เกิดมาเพื่ออะไร เอาไปคูณ8ทุกคนครับต่อไปคูณ8นะครับ เอาไงดีวะโหหน้าดูด้วย <laughs> ที่ ทุกคนดูหน้าตามมันนะครับ หน้าเหย่เกมหมดแล้วนะครับ โอ้ย แม่งทำหน้าทำตาใส่ผมอีกนะครับ ทำหน้าทำตาใส่ผมนะครับนี่เราทำหน้าทำตาทำหน้าทำตา ทุกคนย้ำปะย้ำคอนนะทุกคนว่าไงดี ย้ำคอนนี่ไหมทุกคนนะครับ ย้ำคอนนี่ไหมทุกคน โอ้ยสวยโอ้โหแม่ง1,500ว่ะนี่ไง1,500ทุกคนสวย เอาละครับรอบนี้กำไร 4,000 นะครับถ้ารอบนี้ผมตบสะบั้นหน้ามันได้ผมเลิกเลยนะครับ เพราะมัน 4,000 แล้วเนี่ยดูมันทำหน้าทำตาทุกคนนะครับนะ ดูมันทำหน้าทำตาคุณแปะกระดาษ โอ้ เฮ้ย ขอคืนหน่อยขอคืนหน่อย ขอคืนหน่อย มันก็เพลินดีทุกคนนะครับลองเล่นดูได้นะเพลินดีนะครับอยู่ในค่ายอาร์คมีสล็อตนะครับ ค่ายอาร์คมีสล็อตนะครับเดี๋ยวถ้าจะเล่นเดี๋ยวก็กดคลิกที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะผมแปะลิงก์มาให้ด้านล่างนะครับนะ สนุกสนุกนะครับถือว่าเล่นเล่นคลายเครียดแล้วกันนะครับ แต่อย่าเหมือนผมยิ่งเล่นยิ่งเครียดนะครับเนี่ย ไม่มีคำว่าคลายเครียดเลยนะครับนะยิ่งเล่นยิ่งเครียดนะครับตอนนี้ นี่เราขอตบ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  เขาบอกเล่นให้คลายเครียด เอ้ยเสมอ แต่นี้ยิ่งเล่นยิ่งเครียด อ่ะไปไกลมั่งครับอันนี้สุ่มอย่างเดียวสวยทุกคน เพีย อ่ะดอกสุดท้าย ถ้าดอกนี้ได้ตบหน้ามันผมจะเลิกซึ่งผมจะไปค้อนด้วยเอาไงดี ยางยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบเอ้ยแม่งค้อนป่ะ เฮ้ยเสมอ อันนี้หว่านี่หว่า แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าร้องอะไรวะ จ้ำจี้มะเขือปอแปะกะเทาะหน้าแว่นเดินทางปอแปะพายเรือท่าไหนอาบน้ำท่าวัดอ่ะมัวแล้ว ปึ๊บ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 อ่ะไปที่ไกลแล้วกันครับจำไม่ได้แล้วว่าท่องยังไงเรียบร้อย โอ้โห ใครจำได้นะว่าไอ้เพลงที่ผมร้องเมื่อกี้มันร้องว่าอะไรนะคอมเมนต์ผมให้ผมหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมร้องถูกผมอาจจะบวกก็ได้นะครับอ่ะสุดท้ายจริงๆแล้ว สุดท้ายจริงๆแล้ว โดนมันตบหน้าจนช้ำหมดแล้วผมนะอ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้าย โอเค มาให้คะแนนสำหรับเกมไอ้นี่หน่อยตบหน้า อะไรนะ ตบจริงแค่ยิงยาวนะสำหรับสโลแกนของเขานะครับก็มันคือเกมนี้นะ อ่ะเดี๋ยวให้รางวัลกันหน่อยให้คะแนนกันหน่อยสำหรับความยากครับผมให้4แล้วกันนะครับ เต็ม5ผมให้4ความยากนะครับความสนุกก็เอาไป4เลยนะครับความสนุกให้ 4.5 เลยนะสนุกสนุกอยู่นะสนุกนะครับ นั่นแหละครับลองดูทุกคนนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะแป๊บหนึ่งนะ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ อยู่ในค่ายอาร์คมีสล็อตนะครับนี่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  อาร์คมีสล็อตนี่นี่นี่เกมนี้ครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวผมจะอยู่ในค่ายอาร์คมีสล็อตล้วนๆเลยนะครับนะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับเนี่ยเกมนี้นะครับเกมตบหน้านะครับลองดูเพื่อน โอเคนะครับวันนี้ก็ โดนตบกันหน้าดำหน้าแดงกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามช่องพ่อรวยสอนเล่นด้วยนะครับนะทำคลิปออกมาให้เล่นสนุกๆให้ดูแบบนี้นะครับนะก็ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับนะผมทำคลิปมาผมก็อยากได้กำไรนะครับแต่เมื่อกี้โดนตบจนหน้าแดงยังไม่ได้สักบาทเลยเมื่อกี้นะครับไม่เป็นไรเพื่อนๆนะถ้าใครมาเล่นแล้วบวกนะผมฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าเล่นแล้วบวกนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม